จุงกะพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนครับหรือว่าสวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีชาว YouTube อยู่กับผมจารอ๊อดลูกแม่ธรณีครับผม วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ เราแบ็คโฮคันใหม่ของเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์ นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังทำเรื่องยังไม่ผ่าน นะครับรอสรุปวันนี้ว่าจะผ่านไหมจะได้ขับไหมพี่โม ก็ จากการรอก็ต่อเติมร้านนะครับ ต่อเติมร้านนะครับ ด้านนู้นจะเป็นร้านกาแฟแม่แตงนะครับตรงกลางก็จะเป็นร้านค้าของแม่ยาย ด้านข้างก็จะเป็น ร้านซ่อม ของผมนะฮะต่อมาแล้วเสร็จเรียบร้อย นะครับ อยู่ติดถนนนะครับเส้น สร้างเสียนสีบุญเรืองนะครับ สร้างเสียนหรือสร้างเสียน สร้างเสียนนะ อันนี้ก็เตาเผาขยะครับขายยังไม่ได้สักที ด้านในก็จะปูกระเบื้องนะฮะ ตอนแรกบอกว่าไม่ต้องปูไม่ต้องปูขัดมันก็พอ เอาซะ ดูสิ นี่ฮะต่อเติมมา ต่อจาก ข้างร้านค้านะครับต่อมานี่ ตรงตรงนี้จะเป็นกำแพงไอ้ตรงนั้นนะตรงนั้นตอนแรกจะเป็นกำแพงมานี่ กำแพงตรงนี้ฮะ เนี่ยกำแพงตัวเนี้ย จะอยู่ตรงโน้น ต่อมานี่นะครับ ทีนี้ก็ให้คุณพ่อทุบออกไปสองช่องนี่ฮะระแนงยังอยู่ อันเก่ามันข้างบน ทุบออกไปสองช่องนะครับเลยได้ห้อง ตอนแรกบอกให้จากตรงนี้ไปด้านในให้ขัดมันนะครับไม่ต้องปูกระเบื้อง จากตรงนี้มาข้างหน้าให้ที่หยาบธรรมดาไม่ต้องขัดนะครับ คุณแม่รอซะเซาเอากระเบื้องมาปูเลยทีนี้ อนาคตนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นร้าน ปะยางแมงตะไซนะครับ ก็ทั่วไปครับ นะครับผมก็ทำอะไร ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับก็พอได้อยู่นะครับ ปะยงปะยางเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนเบรก นะครับ ก็ขายอะไรด้วยนะครับพวก น้ำมันนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง อะไรที่พอทำได้ก็ทำนะครับอะไรทำไม่ได้ก็นู่นแหละเข้าในเมียงฮะ เพราะว่า ถนนเส้นนี้นะครับเป็นสุดหมู่บ้านพอดีครับตรงนี้นะครับผมก็ สังเกตว่ารถเวลามันวิ่งมาจากหมู่บ้านทางโน้นนะครับ วิ่งมาจากหมู่บ้านทางโน้นบางทีก็ยางบดยางมาก็มี น้ำมันหมดจูงมาก็มีกว่าจะถึงในบ้านนะครับเพราะว่าในบ้านไปทางนี้ ในบ้านมีร้านอยู่ประมาณสองร้านสามร้านนะครับแต่ไกลนะจากนี้ไปก็เป็นกิโลแล้วครับกว่าจะเข้าถึงหมู่บ้าน บางเจ้าก็ออกจากหมู่บ้านมาออกจากหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็คือสุดหมู่บ้านนะครับสุดหมู่บ้านแล้วก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง บางทียังไม่ถึงบ้านเลยนะครับมาแถวนี้ มาถึงตรงนี้ก็ยางรั่วบ้าง น้ำมันหมดบ้างนะครับ ทีนี้ก็ผมก็นั่งขายของครับบางวันนั่งขายของ นั่งขายของก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่มองเขาช่วยอะไรไม่ได้นะครับก็เลยตัดสินใจเปิดร้านดีกว่า ก็มีบ่อยนะครับน้ำมันหมดบ้างนะครับยางแตกบ้างนะครับหมดไปกว่าจะถึงบ้านก็นู่นแล้วครับ ก็เลยคิดว่าทำเลมันก็โอเคอยู่นะ นะครับ คุณพ่อก็สนับสนุนด้วยนะครับ โอ้ตอนแรกคุณพ่อนู่นแหละจะเปิดอู่รถใหญ่นู่นแหละผมโอ้ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ต้องไปเปิดอู่รถใหญ่โอเคมอเตอร์ไซค์ก็พอแล้ว อันนี้เอาไว้ทำตอนหน้าฝนนะครับหน้าฝนเวลาแมคโครไม่มีงานรถเกี่ยวไม่มีงานนะเราก็มาทำ นะครับ เวลาคุณพ่อแกว่างแกก็จะ ทำนู่นทำนี่ของแกได้นะครับเวลาผมไม่อยู่ นะครับบางทีก็เปิดก็ ให้แก เติมลมปะยางอะไรของแกไป ว่างจากหลังสวนมาเนาะ ตอนนี้กำลังเดินสายไฟครับ ช่างไม่ต้องครับเดินเองเลย อุปกรณ์มี ทำเองเลย นะครับก็ตอนนี้กำลังเจาะติดยึดคันเอาท์ลงมาใส่เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ ต่อ สายมานี่สายดำกำลังเจาะที่ยึดอยู่ ครับลงมาหาปลั๊กตัวนี้นะครับ ใส่สอดท่อเหลืองเส้นดำเลย นี่ฮะสายไฟ เส้นเบลอเลยตัวนี้ เท่านิ้วโป้ผมอะ เสาไฟฟ้าก็ไม่ไกลครับนี่อยู่ข้างๆนี่ นี่ฮะเสาแรงสูง ก็จะต่อหม้อลงมาตรงนี้เลยวิ่งเข้าปลั้วตรงนี้เลยใกล้ๆนะครับ ก็ทำเลดีครับตรงนี้นะฮะ แขกไปไทยมาก็ผ่านเห็นร้านอยู่แล้วนะครับ มีทั้งร้านกาแฟมีทั้งร้านขายของ มีทั้งร้านปะยางโอ้สะดวกครับต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวขยายไปตรงโน้นนิดนิดหนึ่งก็ขายลูกชงลูกชิ้นส้มตำไก่ย่างฮะ โอ้ครบวงจร
ใครจะทำใครจะทำ
เอา ในอนาคตหนอ ไม่แน่อาจจะเป็นเธอก็ได้ ก็ต่อไปก็จะมี ทายาทแล้วนี่ มีทายาทเธออยู่เฉยไม่ได้นะ มีทายาทก็อยู่เฉยไม่ได้ ต้องหาตังค์ ใจ ครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะฮะ เดี๋ยวมารอดูว่าวันนี้จะผ่านไหมครับนะครับ เรื่องของ ไฟแนนซ์นะครับ จัดแมคโครให้เสียโบ๊ทนะครับ จะได้ไหม จารอ๊อดรออยู่เด้อนะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงผมก็จะไปดูถ่านนะครับ ตอนนี้เผาถ่านไว้ ตอนนี้ถ่านกำลังขาดแคลนครับ เพราะไม่มีเวลาว่างช่วงตะกี้นะครับ เกี่ยวข้าวอยู่ ตอนเผาไว้สองเตานะครับ ตอนประมาณตอนเที่ยงก็ต้องไปดูไฟนะครับ ว่าควันหมดหรือยัง ถ้าควันหมดก็ต้องดับนะฮะ ต้องไปปิดเตา นะครับ ขาเผาถ่านได้ก็เอามาตั้งขายอยู่นี่ครับนี่ ไม่ต้องไปขายที่ไหนครับนี่ขายหน้าร้านเองเลย ก็ขายดีอยู่นะครับ เนี่ยขายถุงยี่สิบบาทดีกว่าถุงตัวนั้นครับ ถุงละร้อยห้าสิบขายไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนมากจะได้ตัวนี้นะครับ คอยดูช่วงปีใหม่นะครับ จะมีคนมาซื้อเยอะนะครับ เพราะว่าปิ้งย่างเยอะนะครับนี่ ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่กระสอบละร้อยห้าสิบบาท เนี่ยร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ยี่สิบบาทนะครับ แต่ตัวนี้จะขายดีกว่า โอเคครับผมจะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบกันแค่นี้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 พอนะฮะ ไม่คุยอะไรมากมายเจ็บคอโอ้ย นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ